พื้นที่ศึกษาชุมชน บ้านเปลือยดง หมู่ที่ 10 ตำบลขามเฒ่าพัฒนา อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม บ้านเปลือยดงเมื่อ 100 ปีที่ผ่านมามีราษฎรกลุ่มหนึ่ง นำโดยพ่อจานคำ ทับศรีลา อพยพมาจากบ้านโปโล จังหวัดร้อยเอ็ด เพื่ออพยพมาหาแหล่งที่ตั้งทำมาหากินแหล่งใหม่ในพื้นที่ โดยในพื้นที่หมู่บ้านมีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ และมีต้นไม้ต้นหนึ่งชื่อว่าต้นเปลือยขึ้นมารอบๆบริเวณเป็นจำนวนมาก จึงได้ตั้งชื่อว่าบ้านเปลือยดง ต่อมาได้มีการคัดเลือกผู้นำหมู่บ้านเข้ามาปกครองประชากรในหมู่บ้าน ซึ่งมีผู้ดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านคนแรกคือ ผู้ใหญ่จานคำ ทับศรีลา ซึ่งปัจจุบันผู้ใหญ่บ้านคือ นางสาวสาลินี สิงหวราช ลักษณะภูมิประเทศที่ตั้งบ้านเปลือยดง หมู่ที่ 10 ตำบลขามเฒ่าพัฒนา อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม อยู่ห่างจากอำเภอกันทรวิชัยระยะทาง 4 กิโลเมตร ห่างจากอำเภอเมืองมหาสารคามระยะทาง 29 กิโลเมตร บ้านเปลือยดงมีอาณาเขตด้านทิศเหนือติดต่อกับบ้านเปลือยทองหมู่ที่ 14 ตำบลขามเฒ่าพัฒนา อำเภอกันทรวิชัย ทิศใต้ติดต่อกับบ้านยาง ตำบลขามเฒ่าพัฒนา อำเภอกันทรวิชัย ทิศตะวันออกติดต่อกับบ้านน้ำใส ตำบลกุดไส้จ่อ อำเภอกันทรวิชัย ทิศตะวันตกติดต่อกับบ้านคันธาน หมู่ที่ 10 ตำบลท่าขอนยาง อำเภอกันทรวิชัย ปัจจุบันบ้านเปลือยดงมีราษฎรที่อาศัยอยู่ตามทะเบียนราษฎร์ 91 ครัวเรือน ประชากร 386 คน แบ่งเป็นชาย 188 คน หญิง 198 คน ผู้สูงอายุ 52 คน คนพิการ 4 คน ชาวบ้านเปลือยดงส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมทำนา และรับจ้างหลังฤดูกาลทำนา เพื่อหารายได้มาจุนเจือครอบครัว และเพื่อเป็นรายได้หลักในการใช้จ่ายในครัวเรือน เดิมทีบ้านเปลือยดงมีโรงเรียนประจำหมู่บ้าน ชื่อว่าโรงเรียนบ้านเปลือยดง แต่ด้วยจำนวนนักเรียนที่ลดน้อยลง จึงถูกยุบให้ไปศึกษาร่วมกันกับโรงเรียนบ้านน้ำใสม่วงวิทยา ตั้งอยู่ที่บ้านม่วง ตำบลกุดไส้จ่อ อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม เปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาล จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โดยในการศึกษาชุมชนในครั้งนี้ คณะผู้ศึกษาได้นำเครื่องมือการศึกษาชุมชนมาใช้ในการศึกษาชุมชน เพื่อให้เห็นถึงที่มาและปัญหาของข้อมูลในทุกๆมิติ โดยมีเครื่องมือดังต่อไปนี้ 1. ระบบสาธารณสุข 2. แผนผังเครือญาติ 3. ปฏิทินเศรษฐกิจ 4. ปฏิทินวัฒนธรรม 5. ประวัติศาสตร์ชุมชน 6. แผนที่เดินดิน 7. โครงสร้างองค์กรชุมชน ระบบสาธารณสุข ถือเป็นเครื่องมือในการสำรวจการเข้าถึงด้านอนามัยและสิ่งแวดล้อม สุขภาพของประชาชนในพื้นที่ เพื่อให้เห็นถึงปัญหาวิธีการและกระบวนการเข้าถึงตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แผนผังเครือญาติเป็นเครื่องมือในการถอดความสัมพันธ์ของคนในชุมชน ทั้งจากการย้ายถิ่นฐานเข้ามาผ่านการแต่งงาน หรือการเกิดทางสายเลือด เพื่อให้ได้รู้จักเครือข่ายทางสังคม ความเป็นอยู่ การใช้ผังเครือญาติจะทำให้เข้าใจถึงโครงสร้างทางสังคมที่ชัดเจนขึ้น ปฏิทินเศรษฐกิจ เป็นเครื่องมือที่จะทำให้ทราบถึงการใช้ชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชน ตลอดจนการประกอบอาชีพเพื่อหารายได้ในครอบครัว ปฏิทินวัฒนธรรมเป็นเครื่องมือการศึกษาวัฒนธรรม วิถีชีวิตของคนในชุมชน ตลอดจนความเป็นอยู่และความเชื่อของคนในชุมชน ซึ่งแต่ละพื้นที่จะมีความคล้ายคลึงกันแต่ไม่เหมือนกัน ประวัติศาสตร์ชุมชนเป็นเครื่องมือในการศึกษาเรื่องราวความเป็นมาความเป็นอยู่ของสังคมทั้งด้านสังคม วัฒนธรรม เศรษฐกิจ และการเมืองการปกครองตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แผนที่เดินดินเป็นเครื่องมือในการเดินศึกษาชุมชนด้วยวิธีการเดินสำรวจ ผ่านการสังเกตและจดบันทึกทั้งในมิติกายภาพและชีวภาพ โครงสร้างองค์กรชุมชนเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่มีความสำคัญในการศึกษาชุมชน เพราะจะทำให้เราได้รู้ถึงโครงสร้างของการพัฒนาชุมชน และโครงสร้างการปกครองที่ชัดเจนของชุมชน